ประเทศไทยขึ้นกล่าวรายงาน Hapy Workplace สามจุดศูนย์ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ท่านรองประธานอาวุโส รองประธานเลขาธิการ รองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ท่านผู้จัดการกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพนายแพทย์กฤษดาเรืองอารีรัตน์ ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการนายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุข ท่าน อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คุณอาทิตย์อิสโม ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ทุกท่าน ท่านผู้บริหาร และนักบริหารทรัพยากรมนุษย์จากหน่วยงานทั้งของภาครัฐและเอกชนทุกท่านและสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสำนักงานกองทุนสนับสนุน การส่งสร้างเสริมสุขภาพรวมรวมทั้งภาคีความร่วมมือทางด้านของการสร้างวงการ องค์กรแห่งความสุขนะครับหรือที่เราเรียกว่า Hapy Workplace นะครับกำลังกำหนดจัดงานมหกรรม Hapy Workplace Forum ในวันนี้ขึ้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้ผู้บริหารนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ทั้งของภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนผู้ที่สนใจทั่วไป ได้รับองค์ความรู้ในการที่จะบริหารองค์กร องค์กรรูปแบบใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับกระบวนการของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์ในรูปแบบของที่เป็นลักษณะของบูรณาการ ให้สามารถที่จะทำความเข้าใจเรื่องของความหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรมอาจจะนำไปสู่การเตรียมความพร้อมสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของประเทศไทยในอนาคต นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางภาคีเครือข่าย ความร่วมมือทางวิชาการก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ ซึ่งได้สร้างสรรค์เครื่องมือในการที่จะสร้างวงการแห่งความสุขหรือที่เรียกว่า High App เอ่อ Five App นะครับอันได้แก่เรื่องของ Happy Model นะครับซึ่งจะเป็นต้นแบบจำลององค์กรสุขภาวะ Hapy Workplace Index นะครับเครื่องมือวัดสุขภาวะระดับองค์กร Happynometer นะครับเครื่องมือวัดสุขภาวะระดับบุคคล Hapy Workplace อาร์ โอ ไอ อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ Happy แปดเมนูนะครับคือเป็นกล่องแห่งความสุขแปดประการ ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้คณะผู้จัดงานก็ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ วิธีการ ใช้งานเครื่องมือต่างๆเพื่อให้ผู้บริหาร นักบริหารทรัพยากรมนุษย์ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถเข้ารับฟังการบรรยายร่วมแลกเปลี่ยนและรวมทั้งซักถามกับคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในเครื่องมือดังกล่าวด้วย ในส่วนของการจัดโซนนิทรรศการในปีนี้ทางคณะผู้จัดงานก็ได้ตั้งใจที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Happy Workplace ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็จะมีนิทรรศการที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือในการสร้าง องค์กรแห่งความสุขนะฮะแล้วก็การถ่ายทอดประสบการณ์บทเรียนจากภาคีความร่วมมือทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนในการที่จะสร้างองค์กรแห่งความสุข สำหรับแนวคิดเรื่องของ Happy Workplace สามจุดศูนย์ ซึ่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นเริ่มต้นขึ้นจากวัน นี้สู่อนาคตของการสร้างองค์กรแห่งความสุขคณะผู้จัดก็ได้จัดเสวนาหัวข้อการสร้างองค์กรแห่งความสุข Happy Workplace ในยุค สามจุดศูนย์ ผู้บริหารองค์กรทั้งของภาครัฐเอกชนนักบริหารทรัพยากรมนุษย์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็จะรับความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมและร่วมผลักดันให้ประเทศไทย ก้าวขึ้นเป็นผู้นำในการสร้างองค์กรแห่งความสุขในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีกทั้งยังจัดให้มีโซนนิทรรศการที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะครับการสัมมนาในวันนี้ผู้เข้าร่วมสัมมนาซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน ซึ่งก็ประกอบด้วยสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเครือข่ายด้านการสร้างองค์กรแห่งความสุขของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้าง สุขภาพอีกทั้งท่านผู้บริหารทางด้านทรัพยากรมนุษย์ทั้งของภาครัฐและเอกชน ตลอดจนภาคีความร่วมมือขององค์กรแห่งความสุขอื่นๆโดยผลที่คาดว่าจะได้รับจากการสัมมนาในครั้งนี้เพื่อให้องค์กรสามารถที่จะนำไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ต่อสถานประกอบการของตนเองได้อย่างต่อเนื่องและมีความยั่งยืน อันจะส่งผลให้ผู้บริหารได้เห็นถึงความสำคัญ ว่าคนเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของบริษัท เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จินตนาการของพนักงานที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าต่อองค์กร อันจะส่งผลให้มีการสร้างมูลค่าให้กับบริษัท โดยบริษัทจะเป็นผู้ที่สร้างสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ดี พร้อมพร้อมพร้อมกันนี้ก็ให้เกิดการพัฒนา บุคลากรผู้ปฏิบัติงานทางด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ทำให้มีทิศทางในการกำหนดนโยบายและการดำเนินงานทางด้าน Happy Workplace ที่ถูกต้อง โดยมีข้อมูลและกรอบการดำเนินงานที่ชัดเจน อันนำไปสู่การร่วมกันสร้างองค์ความสุขในที่ทำงาน โดยเฉพาะยิ่งการยกระดับการเป็นผู้นำในการสร้างองค์กรแห่งความสุขในระดับภูมิภาค ณ บัดนี้ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ได้กรุณาเปิดมหกรรม Hapy Workplace Forum five Apps to Happy Workplace สามจุดศูนย์ เพื่อเป็นเกียรติแก่คณะผู้จัดงาน และท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ